เต่า
ต่อผู้เฒ่า มันเป็นเตา อันนี้อะไรนี่
ปลา
หนู อันนี้อะไร ผึ้ง อันนี้อะไร ปลา อันนี้อะไร อันนี้อะไร
มัมมัม
ผ่านตัวนั้นนะอันนี้อะไรคะ
ยา
ฟอฟัน
สี่ถืออยู่
ฟฟัน อันนี้อะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวแท่นี้เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้คนหน้าอันนี้อะไร
หมา
อุ้ยมา
ถือบ่
หมาหรือหมาเอาดีๆ อันนี้อะไร
หมา
อันนี้อะไรคะ ลิง ลิงเก๊ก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  อันนี้อะไร
หมา
โอ้ยหมาเบิดสุดตัวรถ เสีย อันนี้อะไร นก นก นกฮูก อะไร อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ อะไรคะ
ตัวปลา ตัว
จักบอกอีเนี้ย ไปเจ็บไปเจ็บไปเจ็บ
กินเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อร่อยไหมคะแซ่บบ่
เจ๊
แซ่บเออ